ครับสวัสดีทุกคนนะครับอยู่กับผม Max Puttipong นะฮะก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็มาพบกับข่าวสารดีๆของรถไฟญี่ปุ่น Kiha183 นั่นเองนะฮะ ก็มาแจ้งกันสำหรับผู้ที่สนใจนะครับผมแล้วก็ติดตามกันมาตั้งแต่ในชุดแรกๆจนถึงชุดที่สองนะครับก็ Kiha183 เนี่ยมีทั้งหมดสิบหกคันก็จะแบ่งออกเป็นสี่ชุดนะฮะก็คลิปในวันนี้เราก็จะมาช่วยกันประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของรถไฟคิฮะกันอีกทีก็แล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยก็ต้อง ขอบคุณทางเพจของกีฬาการรถไฟไทยด้วยนะที่ออกมาเปิดเผยและชี้แจงกับ ประชาชนนะฮะได้รับทราบกันเนาะ ก็แน่นอนนะครับผมว่าหลายคนคงได้เห็นหน้าค่าตาของอ่า Kiha183 ในชุดที่สองออกมาแล้วนะฮะก็มีทั้งหมดสามคันนะครับก็ที่ออกมาวิ่งทดสอบในช่วงต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเอง ตอนนี้ทางการก็ออกมาชี้แจงแล้วครับว่าจะเอาชุดที่สองเนี่ยออกมาวิ่งให้บริการรถไฟนำเที่ยวเช่นเดิมนะฮะ ในช่วงกลางเดือนสิงหานะครับผม ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับแน่นอนนะฮะว่า เขาก็ได้ชี้แจงเรื่องทริปนำเที่ยว พิเศษนะฮะไม่ว่าจะเป็นไปเช้าเย็นกลับหรือแบบค้างคืน ก็โปรแกรมยาวกันไปเดือนกันยาสิงหาเลยทีเดียวนะครับ พร้อมทั้ง ก็ออกมา ขอบคุณของประชาชนนะฮะว่าโปรแกรมที่ผ่านๆมาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น one day trip หรือ two trip ก็ตามนะฮะ เต็มเร็วมากนะครับผมทุกทริปเลยประมาณนี้ โปรแกรมนำเที่ยวในเดือนสิงหานะครับผมสองห้าหกหก ก็จะเปิดให้จองล่วงหน้า สามสิบ วันนะครับสามารถเข้าไปรับจับจองกันได้นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่ามี คอนเซปต์อะไรบ้างทริปไหนบ้างที่น่าสนใจ โปรแกรมในเดือนสิงหานะครับผม คอนเซปต์ชื่อว่าพิรุณโปรยปลายเที่ยวสบายๆกลางสายฝน มาร่วมเปลี่ยนหน้าฝนนี้ให้เป็นหน้าฝนที่น่าเที่ยวกันนะฮะก็วันที่สิบเก้าสิงหานะฮะโปรแกรมไปเช้าเย็นกลับ โปรแกรมรับลมฝน ยนต์เสน่หาย่านเมืองเก่า เสพงานศิลป์ที่แปดริ้วก็เริ่มเปิดจองตั๋วยี่สิบกรกฎาคมนะครับผม วันที่ยี่สิบสิงหาไปเช้าเย็นกลับเหมือนกันโปรแกรมที่เดียวกันนะฮะ รับลมฝนยนต์เสน่หาย่านเมืองเก่า เสพงานศิลป์ที่แปดริ้วเปิดจองวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับ แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเข้าจองกันได้เลยนะครับ อ่าก็จะมีวันที่ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ดสิงหา โปรแกรมนี้เป็นแบบพักค้างคืนนะฮะ ก็พิรุณโปรยปลายเที่ยวสบายๆที่กาญจนบุรีอันนี้น่าจะล่องแก่งแน่นอนนะฮะ แต่จะเปิดเริ่มจองตั๋วในวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับผมเพราะว่าจองตั๋วล่วงหน้าได้สามสิบวันไม่ว่าจะเป็นรถไฟนำเที่ยวหรือ อ่ารถไฟโดยสารเนี่ยทางไกลจองตั๋วสามสิบวันเหมือนกันหมดนะครับ สำหรับทุกทริปที่การเดินทางนักท่องเที่ยว จะได้รับอาหารเช้าสไตล์ญี่ปุ่นเบนโตะ พร้อมน้ำดื่มและอาหารกลางวัน จนรวมถึงของที่ระลึกนะฮะที่ทางการรถไฟไทยและมัคคุเทศก์ ได้ร่วมกันจัดขึ้นมานะครับ และเจ้าหน้าที่ให้บริการ ความสะดวกสบายตลอดการเดินทาง หากท่านใดสนใจนะครับผมประสบการณ์ใหม่ของการนั่งรถไฟญี่ปุ่น Kiha183 ซึ่งมีจำนวน สองร้อย ที่นั่งต่อเที่ยวนั้น สามารถจองตั๋วล่วงหน้ากันได้ สามสิบ วัน ที่สถานีรถไฟทุกแห่งทั่วประเทศนะฮะ ผ่านระบบแอปพลิเคชัน D-Ticket หรือสอบถามเพิ่มเติมนะฮะ ศูนย์ประชาสัมพันธ์ลูกค้าที่ หนึ่งหกเก้าศูนย์ นะครับ หรือทาง แฟนเพจ Facebook การรถไฟแห่งประเทศไทยนั่นเอง ก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นข่าวสารดีๆเกี่ยวกับรถไฟญี่ปุ่น Kiha183 มาแจ้งให้ทุกคนได้รับทราบนะฮะ ส่วนทริปการท่องเที่ยวก็เลือกดูเลือกชมกันได้นะฮะ คาดว่าจะมีตลอดทั้งปีแน่นอนนะครับผม